สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mister K วันนี้ครับข่าวสารของอนาคตนะครับกาชาสิ้นเดือนมานะครับ ซึ่งกาชานี่ครับก็จะมาจริงๆนะครับก็คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด สิบโมงเช้าสิ้นเดือนนี้นะ ซึ่งนี่คือการมาดูอนาคตนะครับ ซึ่งสิ้นเดือนนี้ครับจะมี หก ดาวใหม่นะครับมาถึง สาม ตัว ห้า ดาวใหม่อีก สอง ตัว ซึ่งโคตรเยอะเลยครับ ไม่รู้ว่าลุงบันไดเขาร้อนเงินหรือเปล่านะ คือมันมาแบบโคตรเยอะอะ <laughs> หกดาวสามตัวโอ้แม่เจ้านี่แค่ช่วงเวลาของธรรมดาเนี่ย นี่คือช่วงธรรมดานะหกดาวสามตัว เยอะเกิน ซึ่งตัวใหม่ครับก็ได้แก่ครับมาเรียหกดาว แล้วก็ฮูฮูหกดาว ซาซากิหกดาว เพชรวันห้าดาว อูติห้าดาวนะครับ ตัวใหม่ทั้งหมดก็คือห้าตัวด้วยกันนะครับ โคตรเยอะเลยแฮะ ซึ่งทั้งหมดนะครับ มันคือตัวละครธรรมดานะครับหกดาวธรรมดานะ สามารถออกจากตัวฟรีหรือกาชาทั่วไปได้เหมือนกันนะครับ เรามาดู skill กันหน่อยซิ ซึ่งผมยังไม่เห็น skill นะครับ เราจะมาแปล skill พร้อมกันนะครับ มันจะได้ดูว้าวๆเนาะ คือถ้าหากอ่านก่อนเนี่ยมันก็รู้ก่อนเนาะ มาดูพร้อมกันครับ หกดาวตัวแรกนะครับก็คือมาเรีย กัปตันก็คืออ่าต้องมีสีแดงเขียวฟ้านะครับ สำคัญเลยนะ ต้องมีแดงเขียวฟ้าครบนะครับ ถึงจะเพิ่มพลังให้กับแดงเขียวฟ้า โจมตี ห้าจุดสองห้า เท่า อาร์ ซี บี หนึ่งจุดสอง เท่า แก้ว เหลือง ม่วง เนื้อ ที เอ็น ดี เป็นแก้วตรงสีของทีม สามารถล้าง buff ช็อตได้ สิบ turn อืม กัปตันค่อนข้างจะจัดทีมยากนิดนึง เพราะมันต้องมีครบเลย สามสี่ นะครับ แต่ก็ดีตรงที่ว่ามันสามารถล้าง buff ช็อตตั้ง สิบ turn เนี่ย แจมแฮะ ไม่ตายก็คือสามารถนะครับ ลดเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหมดได้ เพิ่ม turn ครับศัตรูทั้งหมดนะครับ เพิ่มไป สาม turn เปลี่ยนแก้วว่างเปล่าระเบิด อ่ามืดมนจีเป็นแก้วตรงสี และก็จะ buff เอฟเฟกต์แก้วครับให้กับตัวละครสีแดง สีเขียว สีฟ้านะครับ สองจุดห้า เท่า หนึ่ง turn แล้วก็จะ buff นะครับโจมตีศัตรูที่ถูกเพิ่ม turn แรงขึ้น สอง เท่า หนึ่ง turn ถ้าหากกัปตันครับเป็นสีแดงหรือสีเขียวนะครับ กัปตันเราหรือเพื่อนนะครับ แดงหรือเขียว ก็จะ buff เพิ่มให้กลายเป็น สองจุดสองห้า เท่า สาม turn นะครับ ไม่ตายเหรอ มันก็ได้อยู่นะ มีการเพิ่ม turn buff โจมตีถูกเพิ่ม turn แรงขึ้น ตั้งสาม turn เนี่ย buff เอฟเฟกต์แก้วตั้ง สองจุดห้า เท่า ตั้งหนึ่ง turn ก็ถือว่าไม่ตายได้อยู่นะครับ มีการเปลี่ยนแก้วด้วย อาจจะไม่ได้ว้าวมากมาย แต่มันก็ได้อยู่นะ ซึ่งตัวนี้ครับมันคือตัวละครครับแบบ super team บวกกับ super class นะครับ skill super class เงื่อนไขก็คืออาจจะต้องมีนะครับพวกแจ็คคิงควีนไคโดเพจวันนะครับอุตินะครับในทีมสักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ skill ก็คือจะเปลี่ยนแก้วนะครับเป็นแก้ว ที เอ็น ดี แล้วก็จะเพิ่มความแรงของ buff เอฟเฟกต์แก้วให้กลายเป็นสามเท่า โอ้โหโอ้ อันนี้แจ่มแฮะ เพิ่มความแรงของ buff เอฟเฟกต์แก้วที่มีอยู่แล้วให้กลายเป็นสามเท่าเลยนะ โอ้ อันนี้แจ่มมากๆนะครับ ก็ buff ของมาเรียนั้น buff อยู่แค่ สองจุดห้า เท่า พอกด skill super class ปุ๊บ สองจุดห้า กลายเป็น สาม เท่าเนาะ อันนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็สายของกล้ามกลายเป็นซุปเปอร์กล้ามนะครับ skill ของ super team ก็คือจะต้องมีพวกเหมือนเดิมครับ พวกไคโด แจ็คคิงควีนอุติเพจวันนะ ต้องมีอยู่ในทีมนะครับ skill ของ super team ก็คือจะ buff โจมตี super team นะครับ สองจุดสองห้า เท่าให้กับแดงเขียว แล้วก็จะล้าง buff เอ่อล้าง buff เกราะฟ้าสอง turn ถ้าหากเป็นเวลหนึ่งล้างหนึ่ง turn เฮ้ย มันดีแฮะ แค่คุณกด skill super team ติดเนี่ย ก็สามารถล้าง buff เกราะได้สอง turn หรือหนึ่ง turn ที่เวลหนึ่งนะครับ ถือว่าแจ่มนะ ล้าง buff ได้ด้วย แค่กด super team ติดนะครับ อืม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ skill ของโหมด พี วี พี มา มันเป็น พี วี พี ของสายอะไร สายกล้าม โอ้ มาเลยครับ พี วี พี ของสายกล้ามนะครับ ติดตัวก็คือกล้ามเพิ่มโจมตี เพิ่มความเร็ว เพิ่ม อาร์ ซี วี ผมรอมานานและทีมกล้ามเนี่ย ไม่ตายก็คือจะสามารถนะครับเพิ่มโจมตีให้กับสายกล้าม เพิ่มความเร็ว เพิ่มป้องกัน ยี่สิบ วิ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ติดเฮกนะครับ สองตัวนะ ส่วนหน้าตาในเกมก็มีประมาณนี้ครับ อืม ก็เป็นรูปร่างของครึ่งคนครึ่งแมงมุมเนาะ เออเว้ยผมชอบฮะคือ skill มันเขาอาจจะไม่ได้ว้าวมากมายนะครับ ไม่ตายเนี่ยแต่ไม่ตายถือว่าไม่ได้ว้าวมากแต่ถือว่าได้อยู่ถือว่าดีนะ แล้วก็อ่า skill ของ super class super team เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ กัปตันก็แจ่มอยู่นะกัปตันถึงจะอ่าจัดทีมได้ยากสักหน่อยครับแต่มันก็ ค่อนข้างจะดีนะครับ ต่อไปครับก็คือเป็นฮูฮูครับน้องแมวครับน้องแมวป่าครับฮูฮูครับ น่ารักชะมัดเลย <laughs> กัปตันครับก็คือ อ่าเวลาไม่ตายครับทั้งหมดครับไวขึ้นสอง turn นะครับเพิ่มเลือด หนึ่งจุดสาม เท่าถ้าหากครับในทีมมีสีแดงเขียวฟ้าครบนะครับก็จะเพิ่มโจมตีให้กับแดงเขียวฟ้านะครับ สี่จุดห้า เท่า แล้วก็ถ้าหากครับในทีมครับไม่มีสีเหลืองหรือสีม่วงเลยนะครับ ก็จะเพิ่มโจมตีให้กับแดงเขียวฟ้าอีก หนึ่งจุดสอง เท่าเนาะ ก็ หนึ่งจุด สอง บวกกับ สี่จุดห้า กลายเป็น ห้าจุดเจ็ด ใช่ไหมเอ้ยมันแรงแฮะ ทำไมมันแรงจังอะ ผมคิดผิดผมคิดผิดปะ สี่จุดห้า บวกกับ หนึ่งจุดสอง ห้าจุดเจ็ด เนาะเออแรงเกินไปมั้ยเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีการครับทำ damage ครับตอนจบ turn นะครับอีกหกร้อยนะครับ อ่าต่อการกด Perfect ก็คือว่าถ้าหาก คุณกด Perfect ครบหกตัว จะมี damage หกร้อยเท่าครับโจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับตอนจบ turn นะ ซึ่ง skill จะคล้ายๆกับของอาคาอินุม่วงครับ ยิ่งกด Perfect ยิ่งมี damage ตอนจบ turn แรงนะครับซึ่งจะใส่แค่หนึ่งตัวนะ ก็ถือว่ากัปตันเนี่ยแรงนะครับ ไม้ตายก็คือครับจะทำ damage สองร้อยเท่าครับสีแดงนะครับ ใส่หนึ่งตัวแล้วก็จะลด cooldown ของ skill ของแดงเขียวฟ้าลงมาสอง turn เอา buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับแดงเขียวฟ้านะครับ สองจุดสองห้า เท่าหนึ่ง turn ถ้าหากนะครับกัปตันหรือเพื่อนกัปตันนะครับเป็นสีแดงหรือสีฟ้านะครับก็จะ buff เพิ่มค่า chain ให้ หนึ่งจุดหก เท่าสาม turn ถ้าหากไม่ใช่แดงหรือฟ้าไอ้เขียวหรือฟ้าก็จะเพิ่มให้แค่ หนึ่งจุดสี่ เท่า หนึ่ง turn นะครับ อืมไม่ตายเหรอ ไม่ตายของมาเรียมันดูดีกว่าแฮะ ไม่ตายฮูฮูหลักๆก็คือจะมีแค่ลด cooldown buff โจมตีสีแรงขึ้นแล้วก็ buff เพิ่มค่า chain ซึ่ง มันดูธรรมดานะ มันดูธรรมดาจังฟะ คือมันแรงครับ มันแรงนะครับ buff เพิ่มค่า chain ตั้ง หนึ่งจุดหกเนี่ย อ่าโจมตีสีแรงขึ้น สองจุดสองห้า อันนี้ถือว่าแรงอยู่นะ และก็ลด cooldown ตั้ง สอง turn อันนี้ก็ดีนะครับ แต่มันโดย โดยรวมอะทั้งหมดอะมันยังดูไม่ว้าว มันดูธรรมดาไป นิดหนึ่งนะครับ มาเรียดูดีกว่านะครับ ส่วน skill ของ super card นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะต้องมีแจ็คคิงควีนไคโดคิงเพชรวันอะไรอย่างงี้นะ สักตัวในทีมนะครับ skill ของ super card ก็คือจะเปลี่ยนแก้วนะครับ เป็น ที เอ็น ดี แล้วก็ทำให้แก้ว ที เอ็น ดี เป็นแก้วตรงสีของทีมหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็จะ buff เพิ่มค่า chain อีกแบบหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดสองห้า เท่า หนึ่ง turn อ่าแล้วก็กล้ามกลายเป็นซุปเปอร์กล้ามเนาะ อืม ไม้ตาย buff เพิ่มค่า chain หนึ่งจุดหก super card buff เพิ่มค่า chain อีก หนึ่งจุดสองห้า สาย chain เนาะ เพิ่มค่า chain เยอะนะครับ โดยรวมเยอะนะ skill ของ super team ก็เหมือนเดิมครับ จะต้องมีพวกแจ็คคิงควีนไคโดอุติเพชรวันเนาะ skill super team ก็คือจะ buff โจมตี super team ให้กับเขียวฟ้า สองจุดสองห้า เท่า และก็สามารถล้าง buff เกราะสีรุ้งได้ สอง turn เวลหนึ่งล้างได้อาหนึ่ง turn มาเรีย ล้างเกราะฟ้า ฮูฮูล้างเกราะลุง สุดท้ายนะ ไอ้เจ้าsasaki เนี่ย ต้องล้างเกราะผ่าครึ่งแน่ ๆ เลย <laughs> ขอเดานะครับ เอ่อ skill ลงด่านโดยรวมเหรอ มันก็ยังดูไม่ได้ หวือหวานะอืมมันเป็นการ buff เพิ่ม chain buff โจมตีสีแรงขึ้น เออ super team ก็ธรรมดานะครับ buff โจมตีล้าง buff เกราะลุงโอเค ล้างเกราะลุงอันนี้ดีครับ ดีนะ แต่โดยรวมมันยังดูธรรมดาอยู่นิดหนึ่งนะครับ skill ของซูเปอร์ไอ้ skill ของ พี วี พี ครับ เป็นสายกล้าม yes <laughs> สายกล้ามมาแล้ว ติดตัวนะครับก็คือจะเพิ่มเลือด เพิ่มป้องกัน เพิ่มความเร็วให้กับกล้ามครับ ไม้ตายก็คือจะเอ่อทำ damage นะครับ สองจุดแปด เท่านะครับ แล้วก็เริ่มเกมมา สี่สิบ แรกครับ ก็จะมีการโจมตีทำ damage หนึ่งจุดสอง เท่า แบบทะลุเกราะป้องกันใส่ สอง ตัวเนาะ เป็นสาย damage ครับ ไม้ตายมีแค่ทำ damage เนาะ ส่วนหน้าตาในเกมก็ประมาณนี้ครับมันคือลุจิ ลุจิรูปแบบของเสือเหลืองครับ <laughs> โคตรขายนะ ก็เป็นตัวละครใหม่เนาะที่ผมยังมองว่าการลงดาบมันยังดู ไม่ได้ว้าวมากมายมันดูธรรมดานิดหนึ่งนะครับแต่มันก็ใช้งานได้อยู่นะครับส่วน skill ของ พี วี พี เนี่ยผมชอบนะใส่กล้ามครับ แล้วก็หกดาวสุดท้ายนะครับก็คือซาสกิครับพี่สามเขาบินได้ครับผมชอบมันนะ ในอนิเมะไอ้ในมังงะสิค่อนข้างจะชอบนะครับสามเขาบินได้อาจารย์โอดะคิดได้ไง <laughs> สามเขาบินได้โคตรเท่ ซาสกิกัปตันครับก็คือ ลด cooldown ของ skill ครับหนึ่ง turn นะครับทุกตัวนะครับแล้วก็เพิ่มเลือด หนึ่งจุดห้า เท่าถ้าหากมีแดงเขียวฟ้าครบ ก็จะเพิ่มนะครับโจมตีแดงเขียวฟ้าให้ สี่จุดห้า เท่าถ้าหากไม่มีสีเหลืองหรือสีม่วงเลยในในทีม ก็จะเพิ่มโจมตีแดงเขียวฟ้าอีก หนึ่งจุดสอง เท่า <laughs> เหมือน เหมือนฮูฮูครับเหมือนกันเลย แล้วก็จะทำให้แก้วเอ่อ อาร์ ซี วี เอ้ยแก้วเนื้อสิเนื้อ ที เอ็น ดี นะครับกลายเป็นแก้วตรงสีของทีมนะครับ อืม ธรรมดาจังวะ <laughs> คือแบบขอไล่นะครับ อ่ามาเรียเนี่ยกัปตันโคตรว้าวฮูฮูรองลงมา ส่วนไอ้เจ้าหมอนี่ ธรรมดาจังเว้ย skill เหมือนกับฮูฮูครับเหมือนกันเลยแตกต่างแค่ว่า ไอ้เจ้าหมอนี่พี่สามเขาบินเนี่ยมันแค่ทำให้แก้วเนื้อ ที เอ็น ดี เป็นแก้วตรงสีของทีม เท่านั้นครับเท่านั้นเลย ธรรมดาจัง ไม่ตายครับก็คือทำ damage สีเขียวหนึ่งร้อยเท่าใส่ทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถ buff เกราะสีรุ้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn buff โจมตีให้กับแดงเขียวฟ้านะครับ สองจุดห้า เท่าหนึ่ง turn ถ้าหากกัปตันหรือเพื่อนกัปตันครับเป็นสีแดงเขียวฟ้านะครับก็จะ buff โจมตีพื้นฐาน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สาม turn ถ้าหากไม่ใช่ก็จะ buff แค่บวก หนึ่งพัน หนึ่ง turn นะครับ เออ <laughs> เออนี่มันหกดาวใช่ไหม ทำไมพออ่านอ่านมารู้สึกเหมือนห้าดาวเลยวะ คือมันดีโอเคมันดี buff เกราะแรง buff โจมตีแรง buff โจมตีพื้นฐานแรงความแรงต้องยอมรับแต่มันรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสุด สักเท่าไหร่มันดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะ ก่อนหน้านี้นั้นเราเห็นใครล่ะ เห็น limited ตัวใหม่สามตัวเห็นสามสาวเห็นคิดเห็นรอมา เลยทำให้เอ่อมันดูว้าวไอ้พวกนั้นอ่ะมันดูดีกว่าเยอะเลยพอมาดูอย่างเงี้ยมันเลยดูธรรมดา แต่จริงๆก็คือมันก็ได้อยู่ในกับความแรงถือว่าแรงอยู่นะ skill ของ super card นะครับก็คือจะต้องมีเหมือนเดิมครับคือแจ็คคิงควีนไคโดเฮดวันเนาะ skill super card ก็คือ เปลี่ยนแก้วเป็นแก้ว ที เอ็น ดี ทำ damage แปดสิบ เท่านะครับใส่ ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีการลด cooldown skill ของแดงเขียวฟ้าหนึ่ง turn แล้วก็จะทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับ โดนสายกล้ามโจมตีเข้าแรงขึ้นบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn สายกล้ามกลายเป็นซุปเปอร์กล้ามเนาะ อืม super card ผมชอบตรงที่ว่าสายกล้ามจะตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถือว่าแจ่มอยู่นะ skill super team ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> แล้วก็เหมือนที่ผมเดาไว้เลยครับ buff โจมตีทีม สองจุดสองห้า เท่าให้กับแดงฟ้า แล้วก็ล้าง buff เกราะผ่าครึ่งสอง turn ครับ เวลหนึ่งล้างหนึ่ง turn เนาะ ก็ถือว่าแจ่มตรงที่ว่าล้าง buff เกราะผ่าครึ่งนะครับ สรุปเลยครับว่าสามตัวเนี่ยมันเหมือนกันเลยมันเป็นตัวละครที่เหมือนพี่น้องกันครับก็คือเป็นผู้ พูดเดียวกันน่ะ <laughs> คือ skill มันคล้ายกันนะครับคือถ้าหากได้มาครบนะ จัดทีมเอาไปลงพร้อมกันน่าจะเก่งมากๆนะครับ เพราะมัน buff ช่วยกันไง มาเลียเอฟเฟกต์แก้วฮูฮูโจมตีสีแรงขึ้น แล้วก็พี่แรดไอพี่สามเขาบินเนี่ยก็ buff โจมตีเนาะ สามตัวนี้ควรอยู่ด้วยกันครับมันจะคล้ายกับอ่าเนโกะอินุมามุชิร่างชูรอนนะ คล้ายกันหรือไม่ก็เป็นคิงควีนหกดาวมันคล้ายครับมันคล้ายกันครับที่ว่าควรอยู่ด้วยกันถึงจะเก่งมากๆนะครับ ส่วน skill ของ พี วี พี นะครับก็คือ ใส่กล้ามเนาะ buff โจมตีเพิ่ม cri นะครับ อืมแจมโจมตี cri ไม่ตายก็คือ อ่า buff โจมตี buff ป้องกัน ยี่สิบ วิให้สายกล้ามนะครับแล้วก็จะ buff counter นะครับ หนึ่งจุดสอง เท่า ยี่สิบ วิเนาะ ส่วนหน้าตาผมชอบแฮะ มันดูอลังการดีอะ สามเขาบินได้โคตรเท่ชอบ อันนี้ส่วนตัวชอบมากหน้าตาเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เนาะก็เป็นสามตัวใหม่ที่เป็น พี วี พี ของสายกล้ามนะครับ สายกล้ามจากพังงาและ หกดาวใหม่สามตัวมีประมาณนะครับส่วนห้าดาวใหม่เดี๋ยวผมแปล skill มาลงในกลุ่มให้นะครับขอวันนี้แปล skill แค่หกดาวนะครับแค่นี้คลิปก็น่าจะยาวนะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเรียกมาสวัสดีครับ